สวัสดีค่ะ มาพบกับการจัดอันดับคนที่ดวงการเงินดีที่สุด 5 อันดับแรกของคนเกิดทั้ง 12 นักษัตรนะคะ ในครึ่งปีแรก 2564 นะคะ ตั้งแต่มกราคม 2564 ไปจนถึงมิถุนายน 2564 เลยนะคะ มาลุ้นกันว่าทั้ง 5 อันดับนะคะ ที่มีดวงการเงินที่ดีที่สุดจะเป็นนักษัตรไหนบ้างนะคะ เริ่มต้นที่อันดับที่ 5คนที่ดวงการเงินดีที่สุดอันดับที่ 5 ได้แก่คนเกิดปีมะเมียค่ะ การเงินของคนเกิดปีมะเมียจะมั่นคงมากขึ้นนะคะ จากการทำงานหนัก จากโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา มีการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ การทำงานแบบทุ่มเทนะ ทำงานอย่างหนักจะทำให้การเงินของคุณในครึ่งปีแรกดีขึ้น มั่นคงขึ้น คล่องตัวมากขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ เป็นเดือนที่ การเงินของคุณโดดเด่นมากที่สุดเลยนะคะ คนรอบข้าง ลูกหลาน บริวารนะคะ พร้อมจะช่วยเหลือคุณในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้คนเกิดปีมะเมีย เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆทางการงานนะคะ กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ เพื่อให้การเงินของคุณดียิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงครึ่งปีแรก 2564 นี้นะคะ อันดับที่ 4 ค่ะ คนเกิดปีเถาะ ครึ่งปีแรก 2564 นะคะ การเงินของคนเกิดปีเถาะจะคล่องตัวมากนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ การเงินสะพัดดีเป็นที่น่าพอใจของคนเกิดปีเถาะเลยทีเดียวค่ะ การทุ่มเทให้กับการทำงานใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆ หรือการให้ความสำคัญกับการใช้จินตนาการให้มากกว่าเดิมนะคะ จะทำให้การเงินของคุณคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญคือนะคะ คุณต้องทุ่มเทและกระตือรือร้นให้มากกว่าเดิมนะคะ ทำงานในเชิงรุกให้มากขึ้น ทุกอย่างจึงจะสำเร็จดังประสงค์นะคะ จะปล่อยให้แบบว่างานมันเรื่อยๆเอื่อยๆ การเงินมันก็จะเรื่อยๆไปเหมือนกันนะคะ ดังนั้นประโยคเด็ดสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะคะ คือ สู้แล้วรวยค่ะ มาดูอันดับที่ 3 กันบ้างนะคะ อันดับที่ 3 ที่มีดวงการเงินที่ดีนะคะ คือคนเกิดปีกุนค่ะ ครึ่งปีแรก 2564 ของคนเกิดปีกุนนะคะ การเงินสะพัดดีมากนะคะ มีโอกาสได้รับโบนัสก้อนโตนะคะ ได้เงินพิเศษ เงินฟลุกๆโดยที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ แล้วก็ มีโอกาสได้ทำงานสำเร็จตามเป้าหมายตามที่คุณคาดเอาไว้ แล้วก็เลยทำให้การเงินของคุณที่คาดหวังเอาไว้ มีโอกาสที่จะได้ตามนั้นด้วยนะคะ จะว่าไปแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของโบนัสหรือเงินพิเศษนะคะ ต้องเรียกได้ว่า น่าจะได้เกินกว่าที่คาดหวังเอาไว้ด้วยซ้ำนะคะ รวมถึงนะคะสำหรับคนเกิดปีกุลนะ ครึ่งปีแรกจะมีงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ช่องทางทำเงินใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ยิ่งทำยิ่งรวยเลยทีเดียวค่ะ การประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ จะทำให้คนเกิดปีกุลมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินมากขึ้นด้วยนะคะ มันไปในทิศทางเดียวกัน สำหรับครึ่งปีแรก 2564 นี้นะคะ คนเกิดปีกุนค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ จะเป็นเดือนที่คนเกิดปีกุนมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ เรื่องของการเสี่ยงโชคค่ะ จะเป็นโชคก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะ ก็ตามแต่พื้นดวงแต่ละท่านนะคะ รวมถึงโชคนะคะ จะมีโชคจากเด็กๆลูกหลานบริวารนะคะ แล้วอาจจะมีโอกาสได้รับเงินโดยเสน่หาด้วยก็เป็นไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้คนเกิดปีกุนนะคะ มาดูที่อันดับที่2ค่ะ อันดับที่2นะคะ คนที่มีดวงการเงินที่ดีมากๆเป็นอันดับ2คือคนเกิดปีมะแม่นะคะ ครึ่งปีแรก 2564 นี้นะคะ คนเกิดปีมะแม่จะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ ช่องทางหาเงินใหม่ๆที่จะทำให้ร่ำรวยมีเงินมีทองนะคะ มีแต่สิ่งดีๆข่าวดีๆเข้ามาค่ะ ครึ่งปีแรก 2564 ขอให้คนเกิดปีมะแม่นะคะ เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆด้วยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องติดต่อคนให้มากนะ ออกไปพบเจอคนโน้นคนนี้ให้มากเข้าไว้นะคะ เพราะคุณจะได้เงินจากการเข้าสังคมนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ ขอให้เชื่อมั่นในความคิดสร้างสรรค์และไอเดียของคุณนะคะ ไอเดียของคุณจะเด็ดมาก จะสามารถที่จะทำเงินได้มากด้วยนะคะ ในครึ่งปีแรกนี้ ในส่วนของเดือนมีนาคมนะคะ มีนาคมเป็นเดือนที่คนเกิดปีมะแมจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคค่ะ มีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ได้เงินก้อนสมใจนึกนะคะ ในเดือนมีนาคม 2564 นะคะ จดเอาไว้เลยนะคะ คนเกิดปีมะแม มาลุ้นกันดูที่อันดับที่1ค่ะ อันดับที่1นะคะ นักษัตรที่จะมีการเงินดีที่สุดนะคะ ในครึ่งปีแรกนะคะ 2564 คือ คนเกิดปีชวดนะคะ ครึ่งปีแรก 2564 ค่ะสำหรับคนเกิดปีชวด เงินทองไหลมาเทมานะคะ การงานทำอะไรก็สำเร็จนะคะ ได้เงินได้ทองนะ ทั้งงานที่ทำอยู่ก่อนแล้วนะคะ หรือจะเป็นงานที่คุณเริ่มต้นทำใหม่ไอเดียใหม่นะคะ รวมถึงมันจะมีช่องทางทำเงินใหม่ๆเข้ามาด้วยนะสำหรับคนเกิดปีชวดถือว่าหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ โชคลาภของคุณนะคะจะมาจากทั้งเรื่องการงานนะคะ คืองานสำเร็จได้ คือทำงานสำเร็จก็จะได้เงินตามที่เราต้องการนะคะแล้วก็รวมถึงมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในส่วนของการเสี่ยงโชคนะคะ มีนาคมกับมิถุนายนค่ะ 2 เดือนนะคะ มีนาคมกับมิถุนายน คนเกิดปีชวดคุณมีโอกาสจะได้เงินก้อนจากการเสี่ยงโชคนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่เกิดปีชวดที่พื้นดวงคุณไม่ได้โดดเด่นในเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะ คุณก็จะได้รับเงินจากความสำเร็จเรื่องของการงานนะคะ เรียกว่านับเงินกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนเกิดปีชวดด้วยนะคะ ครบแล้วค่ะทั้ง 5 อันดับนะคะสำหรับ 5 นักษัตรนะคะที่มีการเงินดีที่สุดนะคะในช่วงครึ่งปีแรก 2564 นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับแม่หมอติ่งน้อยได้ใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ